สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับวันนี้ผมก๊อฟ Catch five ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเซฟรูปภาพจาก Microsoft Word ได้ง่ายที่เราควรรู้นะครับใครที่ใช้งาน Microsoft Word อยู่นะครับเราสามารถเซฟรูปภาพจากไฟล์ในส่วนของ Microsoft Word ออกมาได้นะครับซึ่งบางคนเนี่ยอย่างพี่ก๊อฟเนี่ยจะเจอปัญหาว่าบางครั้งเนี่ยทางทีม พี อาร์ นะครับส่งข่าวประชาสัมพันธ์มาให้พี่ก๊อฟนะครับแต่เผอิญเขาลืมแนบไฟล์รูปภาพมาให้นะครับแต่เราสามารถไปดึงรูปภาพที่เขาอยู่ในบทความที่ใน Microsoft Word เนี่ยออกมา แล้วเราก็เอามาใช้งานได้นะครับซึ่งบางคนเนี่ยใช้ในการเรียนการทำงานเนี่ยอาจจะเจอว่าเอ๊ะคู่สนทนานะครับหรือคนที่ส่งมาให้เรานะครับก็คือเขาส่งไฟล์มาให้เรานะเป็น Word นะครับปรากฏว่าเขามาลืมแนบไฟล์รูปภาพมาให้นะครับเราก็สามารถไปบันทึกภาพนะครับเซฟภาพมาจากไฟล์ Word ได้นะครับซึ่งขั้นตอนในการเซฟหรือบันทึกภาพตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเซฟรูปภาพจาก Microsoft Word นะครับมาใช้งานได้ง่ายๆครับก็เริ่มต้นนะครับกดไปที่ในส่วนของตัวไฟล์ Microsoft Word ที่เราได้มาก่อนนะครับ นะครับตอนนี้ก็จะได้มาพร้อมกับตัวรูปภาพนะครับอย่างเช่นข่าว พี อาร์ อย่างเงี้ยนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขาลืมให้มานะครับเราต้องการเซฟเฉพาะรูปภาพตัวนี้ออกมานะครับก็คือให้เราคลิกไปที่รูปภาพก่อนครับ แล้วจากนั้นก็คือคลิกขวาครับ หาคำว่าบันทึกเป็นรูปภาพครับบันทึกเป็นรูปภาพนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับบันทึกเป็นรูปภาพนะครับจากนั้นนะครับกดเลยครับ เท่านี้ครับก็สามารถบันทึกรูปภาพออกมาแล้วครับแล้วกดบันทึกได้เลยครับ แล้วเราก็มาดูไฟล์รูปภาพได้เลยครับอืมมาที่หัวข้อรูปภาพครับนี่ฮะ เราก็จะได้ไฟล์รูปภาพตรงนี้ออกมาแล้วครับนี่ขั้นตอนง่ายๆครับ นำไปใช้ในการทำงานได้เลยนะครับกรณีที่สมมุติว่ามีการติดต่อมาเขาส่งไฟล์เอกสาร Word มาแล้วก็ไม่ได้แนบไฟล์ตัวรูปภาพมานะครับเราก็สามารถบันทึกรูปภาพจากตัว Word ได้แล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ
แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาคลิปต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ